เรื่องราวของโทมิเอะมังะงสุดหลอน EP 3หลังจากนั้นสองปีมีชายหนุ่มชื่อคิตยายาม่าได้พบกับโทมิเอะโดยบังเอิญที่ชายหาดคิตายาม่าลงรักโทมิเอะทันทีเกือบลืมไปว่ามียูกิโกะที่เป็นแฟนสาวป่วยเป็นโรคเรือรังอยู่ที่โรงพยาบาลโทมิเอะแอบไปหายูกิโกะที่โรงพยาบาลแล้วปั่นหัวว,ว่าคิตายาม่าชอบด่าเธอรับหลังให้ฟัง ทำให้ในคืนนั้นยูกิโกะอาการสุดหนักต้องรีบผ่าตัดโดยด่วนส่วนโทมิเอะนั้นไปปันหัวคิตายาม่าต่อบอกว่ายูกิโกะมีความสัมพันธ์กับแพทย์ในโรงพยาบาลจริงๆแล้วคิตายาม่าไม่เชื่อแต่ไม่รู้ว่าอะไรดนใจทำให้เขาหยิบมีดออกมาฆ่าโทมิเอะทิ้งและในตอนนั้นหมอบอกว่าเลือดของโทมิเอะเข้ากับยูกิโกะได้พอดีจึงตัดสินใจผ่าตัดไตของโทมิเอะให้กับยูกิโกะ ยูกิโกะอาการดีขึ้นอย่างมหัศจรรย์จนวันหนึ่งท้องของยูกิโกะก็โตขึ้นหมอจึงต้องรีบผ่าเอาไตาออกมาระหว่างผ่าตัดนั้นหัวของโทมิเอะก็โผล่ขึ้นมาจากท้องยูกิโกะหลังผ่าตัดเสร็จหมอเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับและเก็บหัวและไตของโทมิเอะไว้ในห้องทดลองใต้ดินในห้องใต้ดินดูเหมือนว่าส่วนหัวและไตของโทมิเอะกกำลังจะเจริญเติบโตออกมาเป็นร่างกอบปี ในทางกลับกันยูกิโกะก็เหมือนจะกลับมาเป็นปกติทั้งๆที่เคยป่วยเรื้อรังเป็นเวลานานแต่จริงๆแล้วนั่นคือโทมิเอะที่กลับมาในร่างของยูกิโกะกลับไปที่ห้องทดลองหมอกำลังฉายรังสีกรมมาเพื่อหวังว่าจะหยุดยั้งการเจริญเติบโตของหัว<ม>และไตได้แต่กลับกลายเป็นว่าช่วยเร่งการเติบโตให้สมบูรณ์เร็วขึ้น หัวของโทมิเอะเจริญเติบโตออกมาเป็นร่างใหม่ที่สมบูรณ์และคุณหมอก็หลงลักในทันทีโทมิเอะพยายามจะเผาไตที่ยังพัฒนาไม่สมบูรณ์ทําให้คุณหมอกโกรธมากเพราะนั่นคืองานวิจัยที่เขารักมากหมอจึงฆ่าโทมิเอะทิ้งเพื่อที่จะได้นําร่างโทมิเอะมาทดลองต่อไประหว่างนั้นมีผู้ป่วยโรคจิตลักลอบวางเพลิงห้องทดลองใต้ดินทําให้คุณหมอถูกไฟคลอ,อกตายและเหล่าพยาบาลที่อยู่ในเหตุการณ์ ก็ค่อยๆตายจากไปเช่นกันในส่วนของโทมิเอะที่อยู่ในร่างยูกิโกะเมื่อพัฒนาร่างสมบูรณ์แล้ว mm. ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย